สวัสดีครับนี่ลุงดำนะครับมาดูการสั่งสร้างของลุง ลุงชื่ออะไรนะลุงอะ เออดู
เปียกเปียก
ลุงเปียกครับนี่สรรสร้างอันนี้ก็คือรถมอเตอร์ไซค์ก็เรียกว่าแสงอาทิตย์นะครับตอนนี้ก็มีข้างบนมีแสงอาทิตย์นะครับมาแล้วก็มาปั่นมอเตอร์นี้ มอเตอร์นี้แล้วก็ใช้สวิตช์นี้ควบคุมนะครับนี่ ควบคุมนี่เราเห็นสวิตช์ไหม นี่ควบคุมนะครับ โดยใช้จักรยานคันหนึ่งอยู่นั้นเนี่ย นี่จักรยานคันนี้นะ หม้อแปลงมีทั่วทดเนี่ย ลอกแล้วก็อยู่ฝั่งนี้เวลาเลี้ยวนะผมจะให้ดูเห็นเนี่ย นะแล้วก็เลี้ยวนะ นะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาล้อจะบิดตามกันนะครับพอเวลาเนี่ย การชักเป็นอย่างนี้ครับนี่ และสิ่งสำคัญก็คือมันไม่ล้ม นะครับมันไม่ล้มทำโครงสร้างอย่างนี้ นะเอาแสงอาทิตย์เป็นเขาเรียกบังแดดพอดีแล้วโครงสร้างกระดัดเหล็กมาอย่างนี้ ดูโชคนะครับโชคเนี่ย จักรยานไม่ได้ใช้โชคนะครับเนี่ยใช้ความหนักแน่นของตัวนี้ นะครับดูฝั่งนี้ดู สายไฟเดินเขาใช้แบตเตอรี่อยู่ตรงนี้ แบตเตอรี่ใส่ตรงนี้นะครับ มีหม้อแปลงไฟแปลงมานะครับพอเวลากดก็วิ่ง แต่สิ่งสำคัญก็ใช้ แบตเตอรี่หรือคัตเอาต์เดินไฟ นี่ครับนี่ รับจากแสงตัวนี้มา เก็บไว้ที่เก็บไว้ที่แบตเตอรี่ อันนี้ก็ตัววิ่งโอ้โห ยี่สิบสามสิบโลได้ โอ้ไปไกลครับนี่ ถ้าไปด้วยสิ่งสำคัญพอเวลาแบตหมดแล้วปั่นได้ด้วย และสิ่งสำคัญคือไม่ล้มมีสี่ล้อนะครับล้อหน้าล้อหลังนี่ นะครับเป็นสิ่งประดิษฐ์จากหัวคนไทย นะครับเอาแสงโซลาร์เซลล์หรือแสงอาทิตย์ จากลุงเปียกประดิษฐ์ที่ยุ้งทลายนี่ นี่ครับเขาเรียกว่า สิ่งแปลกๆที่ทำแล้วก็ใช้ได้จริงนะครับ หัวคนไทยไม่แพ้ ชาติไหนในโลกนี้ครับนี่ มีไฟร้ายไฟทางซ้ายนี่ นี่ไฟเลี้ยวไฟหลัง ไฟกระพริบนี่ นะครับสิ่งสำคัญก็คือ ตัวแปลงไฟเนี่ย นะครับแต่สิ่งสำคัญก็ต่อเสร็จแล้วต้องเป็นคนเป็นนะครับ ถ้าคนไม่เป็นนี่ก็อันตราย นะครับมีผู้เชี่ยวชาญอยู่
ฮัลโหล
ที่นี่ ด้านหลังอยู่ฝั่งด้านนี้
จ้าไปเลยแค่
แปลงมาอยู่ฝั่งนี้ยาว
เมื่อกี้แค่รับ
เป็นเป็นแผ่นเลยครับ
ไม่ไม่เป็นหนัก
ดูด้านหน้านี่
แค่ไปโดนกดโดนตุ่มอะไรก็ไม่รู้
แต่ผมชอบก็คือ ลักษณะด้านนี้ นี่ครับเนี่ย
ป้าว่าไง
โครงสร้างอย่างนี้ นะครับโครงสร้างแล้วก็อย่างนี้
อ๋อ
ใช้ได้จริงครับได้จริง
เขา เขา
นี่เขาถอดแบตเตอรี่ไปชาร์จนะครับ
เขารับ
ไปชาร์จก็คือลักษณะแบตเตอรี่ มันชาร์จด้วยไฟฟ้าแล้วก็ชาร์จด้วยนี้ด้วยนะครับ แต่ลุงก็บอกว่า แบตเตอรี่มันเก่าแล้วก็ลงมาทดสอบดูด้านนี้ นะครับสวยงามแล้วก็สิ่งที่ สิ่งที่เราชอบคือลุงดำชอบก็คือความ ความคิดค้นนะครับความคิดค้นและความ คิดค้นแล้วก็ คิดประดิษฐ์ประดอยแล้วถ้าไม่มีการคิดค้นเสร็จแล้วปั๊บ ก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ นี่ด้านหลังยนต์ดำนี่ นะครับนี่ เข้ามานี่แล้วก็มีนี่ ขาตั้งและโซนด้านข้อการเลี้ยวนี่ใช่ไหม นี่ความคิดนี่ โครงของเราสร้างเนี่ย มีหัวดุมด้วยอะไรด้วย เห็นไหม นี่ความคิดแล้วก็มีตรงนี้ กระตุกแล้วก็จะมีคานยาวเนี่ย ไว้กระตุกเห็นไหม นี่แหละความคิดสร้างสรรค์ และที่จริงเบานะครับ เบามากๆเลย ใช้ตัวนี้ตัวนี้หัวนี้สองอันเห็นไหม ฝั่งนู้นก็ใช้เหมือนกัน นี่เห็นไหม โครงสร้างเบาแล้วก็เลี้ยวยืด เลี้ยวได้ประมาณสัก โอ้โหเลยเก้าสิบองศานะครับเลี้ยว การเลี้ยวดีนะครับ และการมันก็จะยิงกันใหม่ใส่ลูกหมากใหม่ ใส่ลูกหมากกันนะครับการรับน้ำหนัก นะครับถ้าเราใส่เครื่องโมไซค์ก็ได้ หรือเราอยากจะทำก็คือหนึ่งเขาคนนั้นเขาก็คิดว่าการล้มมีน้อยนะครับการล้มก็ไม่มีสี่ล้อ ระหว่างคานนี้จะรับน้ำหนักพอดี นี่ลุงก็ยาวประมาณอะไรเมตรอะไรเนี่ย ตรงนี้มาถึงนู่น เมตรเมตรยี่สิบ เมตรยี่สิบใช่ไหม อันนี้เมตรยี่สิบ นี่ นี่สองเมตรได้ไหม เมตรยี่สิบเขาเรียกกว้างเมตรยี่สิบอันนี้จาก ล้อหน้าถึงล้อหลังนี่ก็ สองเมตรพอดี นะครับศูนย์ถ่วง ตรงนี้ก็มี ไม้ปูไม้อัดปูไว้คนนั่งไปได้นะครับ นี่ นะครับพาลูกหลานไปเที่ยว นะครับนี่ ขี่แบบสบายสบาย สิ่งสำคัญก็คือการคิด คิดค้นสร้างใหม่ประดิษฐ์ใหม่นะครับนี่ พอคิดค้นสร้างใหม่ประดิษฐ์ใหม่แล้วก็มาประยุกต์ให้มันดีขึ้น นะครับนี่ นะครับ ก็เป็นรถแบบอย่าง ที่เราต้องการนะครับนี่ รถพลังงานแสงอาทิตย์ นะครับนี่ นี่มันกี่โวลต์ข้างบนเนี่ย ที่ที่แสงอาทิตย์ไปอะ
วัด
เหรอได้เยอะไหม วันหนึ่งชาร์จได้นานไหมไปนาน ฮะ ตอนแรกไอ้ทำนี่มันกี่โวลต์ปลั๊กเสียบ นี่คนผลิตมาแล้วนี่ ลุงเปียกผลิต
ลืมไปเลย
ขึ้นไปดูข้างบนแล้ว กี่โวลต์ โอ้โหถ้าทำได้เนี่ยนาน นี่ แผ่นเฟสเก็บได้เยอะแบตเตอรี่ใหญ่นะเป็นที่สิบสองโวลต์ใช่ไหม
อืมอืม แบตเตอรี่สิบสองโวลต์
สิบสองโวลต์
อ่าโอ้สามร้อยสี่สิบวัตต์
สามร้อยสี่สิบวัตต์
กี่โวลต์ไม่รู้เลย
โอ้โหเยอะจริงๆโอ้โหนี่
ตามองไม่เห็น
โอ้โหประมาณนี้ ผู้ผลิตคิดค้น ต่อไปเราไม่ต้องพึ่งต่างประเทศแล้วเราซัดเราเองเลยทำเอาเองเลย นะ นี่ โครงสร้าง ที่สำคัญนี่ก็คือลักษณะ
มอเตอร์มอเตอร์บัลเล่มันต้องมีตัวควบคุมที่เขาใส่รถจักรยาน
เบรก อ๋อ อ๋อ
ถึงจะ หากจะให้แรงไอ้ตัวนี้มันแรงมันแรง
แรงดี
แรง
สิ่งสำคัญก็คือนี่พอเวลา แบตหมดแรงแล้วก็ใช้ปั่นได้ด้วยนะครับปั่นได้ด้วย เบรกนะครับมีเบรกด้วย อ่าที่คนทำเออนี่
เรียกไอ้นี่มันเรียกแกไม่ใช่เหรอ
นะครับนี่มาดูกัน แล้วก็เราดูไปว่าแล้วเราก็ชิด
ไม่แถ ที่แถหยิบมาเมื่อเช้าเห็นมันหาตังค์ไม่เจอ
ชิดต่อยอดไปทีนะครับนี่ โครงสร้างมันนี้แต่โครงสร้างการดัดสวยมาก
ไม่เอานะไว้ตรงนี้แหละ
นะครับคงทนแล้วก็ตัวนี้แผงโซลาร์เซลล์ยกออกได้นะ ลุงก็ทำยกออกได้เห็นไหม
เขาเรียกว่าไอ้
เนี่ยออกยกออกได้ออกจากกันได้เราไม่พอใจก็ยกออกได้นะครับ
เขาก็มันทำ
โซลาร์เซลล์นี่
เอาจาก
นะครับ
แล้วแหละมันก็เอาเนี่ยที่ว่าเชียงใหม่
รถจักรยานประดิษฐ์โซลาร์เซลล์นะครับตอนให้ดูไกลๆนะ
เขาบอกว่าน้ำมันก็ไอ้นี่หมดมันไปตลาดมันก็ไม่เติมกัน
ไปเที่ยวได้ทุกที่นะครับนี่ของจากลุงเปียกนะครับ
มันก็มาเติมเนี่ยเนี่ยเนี่ย
สวัสดีครับผม
ไอ้เอกก็ที่ตัก